ปั่นจักรยานมาหาดูน้ำท่วมมาทุกคน สองข้างถนนนี่น้ำท่วมหมดเลย ใส่เบ็ดเดี๋ยวพี่ ใช้เหยื่ออะไร ปู อ๋อ ใช้เหยื่อปู โอ้น้ำมันเมื่อกี้ทางนู้นเธอตกเบ็ดกันเพียบเลย ใช้เหยื่อปู ขายที่ เนี่ย น้ำมันเอ่อขึ้นมา สองข้างทาง ท่วมหมด นี่ที่ผมมองผมว่ามันสูงแล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังท่วม ไอ้นี่ไม่รู้อะไรเนี่ย อาคารอะไรเอาตกเบ็ดกันเพียบเลย ผมไม่เคยมาเส้นทางเนี่ย ผมจะปั่นไปเรื่อยๆว่ามันจะไปถึงไหน ไม่ค่อยมีบ้านคนเลย มีแต่ป่าในสองข้างทาง น้ำท่วมอย่างเงี้ยงูน่าจะเยอะ นี่ฮะ วารินชำราบ อุบล น่าจะท่วมทุกปีแหละ อ่ะ นานๆมีรถวิ่งมาคัน นี่รอยรอยคราบนี่น่าจะท่วมแล้วก็ลงไปเนี่ย เพราะน้ำมันอยู่เสมอพอดี เนี่ย น้ำมันเพิ่งลงไปแสดงว่าเมื่อก่อนท่วมเยอะกว่านี้ อืม ถ้าตกมาอีกก็ สงสัย วารินชำราบอุบล เนี่ยมีคนมาหาปลากันเพียบนะชาวบ้าน อืมน้ำ น้ำผุดน้ำผุด เนี่ยท่วมหมดเลย โอ้ อ้าวเจอหมานอนขวางทางอยู่ ทำไงดีผม หมามันชอบไล่ซะด้วย อย่านะ อืมเขาทำรังบ้านให้นกอยู่หรือเปล่าเนี่ย แถวนี้มันมีอะไรแปลกๆนะทำบ้านยกสูง เออสูงมากเลย ผมจะไปทางไหนดีอะตอนเนี้ย เจอแต่สามแยก อ่ะ ไม่เป็นไรลุยต่อ